สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ ธาตุน้ำเป็นคลิปความรักประจำเดือนธันวาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ปัจจุบันเจ้าชะตาราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ได้ราชินีถือเหรียญนะคะ ราชินีถือเหรียญเนี่ยก็ลักษณะก็คือจะเป็นผู้หญิงที่อยู่กับโต๊ะ อยู่กับการทำงาน ดูว่าอะไรจะไปทางไหน เป็นผู้ที่คุมบังเหียนด้านการเงินทั้งหมด เพราะว่าเป็นคนที่ฉลาด มีสติปัญญาดี มีความมั่นคงด้านการเงิน จะทำอะไรก็แล้วแต่จะไปทางไหนก็แล้วแต่เธอจะต้องรู้หมดว่าอะไรมันจะทำอยู่ตรงไหน อะไรเงินก้อนนี้มันจะไปทำอยู่ตรงไหนก้อนนี้มันได้กำไรเท่าไหร่ เขาจะอยู่กับเงินกับทองกับการค้าต่างประเทศ แล้วก็มองอะไรเป็นเงินเป็นทองแม้แต่ที่อยู่ที่กินของเขาเองก็เป็นเงินเป็นทอง อยู่ตรงไหนก็แล้วแก่มันต้องทำกำไรกับเขาได้เราต้องบอกนิดนึงนะคะว่าชาวราศีพิจิกท่านเนี้ย น่าจะเป็นผู้หญิงที่ มีชื่อเสียงนะ เราต้องบอกนิดนึงว่าเป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นคนที่แต่งตัวดี เป็นคนที่น่าจะมีลูกสาวนะ เขาน่าจะหวังกับลูกสาวเขามาก ลูกสาวเขาเนี่ยก็จะแบบออกประมาณแบบเหี่ยวเหี่ยวหน่อยอะนะคะ คือสีสันที่ใส่เนี่ยมันจะออกเหี่ยวเหี่ยวอะหมายถึงว่าเป็นคนแก่นๆนะ ฟ้าเขาเนี่ยจะสีทองตลอดเวลา เขาคิดอะไรลืมตาขึ้นมาก็เงินแล้วล่ะ ลืมตาขึ้นมาไอ้เนี่ยมันทำเงินได้ ขนาดฝันยังฝันเป็นธุรกิจได้เลยอะว่าอันเนี้ยมันทำเงินได้อย่างเงี้ย เขาคิดอย่างนี้เลย แล้วผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่แบบว่าทำบัญชีหรือไม่ก็ตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างจะเอาเงินไปทางไหนเนี่ยเขาจะรู้หมดว่าเงินเนี่ยไปมันจะได้กำไรหรือมันจะขาดทุน ถ้ามันถ้ามันมองดูแล้วเฮ้ยยังไม่ชัดเจนก็ลงทุนน้อยหน่อย แล้วพอมันได้เดี๋ยวเราค่อยอัดเข้าไปเยอะๆหน่อย ผู้หญิงคนนี้จะพูดอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่เขาหวังไว้เนี่ยคือราชินีถือไม้เท้า และลูกสาวเขาเนี่ยนะคะ เป็นคนที่คิดดีและมองการไกลนะ เอาลูกทูลหัวไว้เลย ถามว่าทำไมถึงเอาลูกทูลหัว เพราะลูกเขาเนี่ยเป็นคนที่คิดคิดอะไรแล้วเขารู้สึกเหมือนกับแบบว่าโลกนี้มันสดใสอะลูกเขาคิดออกมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยดูมันสดใสนะดูมันถูกใจเขาแม่กับลูกเนี่ยเขามองทิศทางเดียวกันเลย เขามองในสิ่งที่คล้ายๆกันเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กอยู่ ลูกเขาจะมีความรู้สึกเหมือนเขาตอนเขาเป็นเด็ก คือคำพูดหลายๆคำของลูกเขาเนี่ยมันทำให้เขาอะรู้สึกนึกย้อนวัยของเขาไปเมื่อตอนที่เขาอายุน้อยๆ คือโลกสวยหมดทุกสิ่งทุกอย่างสวยหมดดีหมด ซึ่งณวันนี้เขาเป็นแม่แล้วไงฮะ ความเป็นแม่ของเขาเนี่ยเขาจะมีสติและมีความฉลาด แล้วก็อยู่กับเงินกับทองไงฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือแต่งตัวดีนะ ผู้หญิงคนนี้แต่งตัวดีดี แล้วเป็นคนที่วางตัวเป็นอะเป็นคนที่ลักษณะจะเงียบๆหน่อยๆ เขาเป็นคนที่จะไม่ค่อยพูดนะ ผู้หญิงคนนี้จะพูดอะไรออกมาแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยคือคิดก่อนอะที่จะพูดอะ นี่ราศีพิจิกท่านนี้เนี่ยเป็นคนที่ดีนะคะ แต่ว่าอนาคตอันใกล้นี่สิคะมันมีการเตือนขึ้นมา ที่เราบอกก่อนนะคะว่าสิ่งที่ไม่คาดหวังเนี่ยเขาได้เดอะสตาร์เนี่ยก็หมายถึงว่าเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะดังอะไรขนาดนี้หรอก เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นดาวค้างฟ้า หรือว่าเขาไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะโดดเด่น มันจะดัง มันจะเป็นที่ถูกใจของคนหรอก เขาไม่ได้คิด แต่ว่ามันดังค่ะ มันดัง ไม่รู้จะทำอะไรอีก ไม่รู้แต่มันดัง รู้แต่ว่า สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ย ที่คุณกำลังจะทำอยู่เนี่ยมันดังนะคะ มันดังจริงๆ มันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านชื่อเสียง มันจะมีชื่อเสียงกลับมาหาคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจเลยด้วยซ้ำไป เพราะว่าไม่คิดไงคะว่ามันจะได้ตรงนี้ไม่คิดจริงๆ แต่ว่ามันได้มาพร้อมชื่อเสียงและสิ่งที่ดีๆ มีคนคิดบวกกับเรา มีคนคิดในแง่ดีกับเรา แต่เราไม่ได้หวัง แต่บังเอิญ feedback มันดีอ่ะ มันกลับมาดีอย่างเงี้ย คุณได้สิ่งนั้นจริงๆนะคะเนี่ย เนี่ยคนทำดีเขาก็จะได้ดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ราศีอะไรหรอกค่ะ ถ้าคุณประกอบสิ่งที่มันดีๆมา คุณต้องได้สิ่งที่ดี เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันหน่อยนะคะสามดาบมันขึ้น อนาคตอันใกล้แนวราเตือนนิดนึง สามดาบตัวเนี้ยมันคือรักสามเศร้าเราสามคน มันจะมีมือที่สามเข้ามาอีกละ มันจะมีมือที่สาม มือที่สามเนี่ยวางแผนมาอย่างดีเลยนะคะ ถ้าคุณมีสามีนะคะ เนี่ยมันต้องมีสามีไม่งั้นจะมีลูกสาวได้ยังไงอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังอย่างดีเลย เพราะว่า เขาทำการบ้านมาอย่างดีมากเลยคนนี้โดยการใช้การปักเลยนะคะ ปักคือออโรราเห็นสามดาบนี้ขึ้นพร้อมนกผีที่ไรเนี่ย แล้วมันขึ้นในเกมของความรักเนี่ยเขาจะต้องเอาให้ได้ เพราะใบสรุปเนี่ยมันคือสิ่งที่ความต้องการของเขาอะเออ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีสามีนะคะ คุณต้องพาสามีไป ไปไปหาสิ่งอะไรก็ได้ที่มันคุ้มครองตัวเพื่อกันคุณไสยเอาไว้ก่อนนะคะ คือกันเอาไว้ก่อนเพราะอนาคตอันใกล้เนี่ยมันได้สามดาบ สามดาบเนี่ยมันจะมีปัญหามือที่สาม ทรยศหักหลังหลอกลวงถูกทิ้งอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้มันเกิดกับเรานะคะ อย่าให้มันเกิดนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ เพราะว่ามันกลายเป็นว่าเฮ้ยเนี่ยตอนเนี้ยกำลังมีคนจ้องอนาคตอันใกล้มันมีคนจ้องมันน่าจะธันวาไปแล้วอะถ้าธันวาไปแล้วมกราอะไรประมาณเนี้ยให้คุณระวังไว้ให้ดี เพราะคลิปนี้ออกไปคุณก็เตรียมตัวระวังได้เลย เพราะว่า เขาใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ที่เขาจะต้องเอาคนเนี้ยให้ได้ เพราะเขาอยากได้ สามีคุณเนี่ยคงมีเสน่ห์นะ คงแบบเป็นคนที่คนรวยอะเนาะ ใครก็ต้องการ เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องคุณไสยหน่อยนะคะ คุณไสยเนี่ยมันเป็นนกผีนกฮูก มันไม่ใช่นกพญาอินทรีนะ มันไม่ใช่ต่างประเทศนะ ก็หาผู้หญิงเนี่ยดูซะหน่อยที่จะเอาเข้ามาอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ย พยายามสืบสักนิดนึง คือสืบซะหน่อยว่าเขามาจากไหนอะ แล้วเราก็รู้อยู่ว่าแหล่งไหนเป็นแหล่งของพวกเนี้ย เราก็ดูสักนิดนึงนะคะ อย่าให้ของพวกนี้มาอยู่ใกล้ตัวเวลาแก้แล้วมันแก้ยากแล้วเวลาเรารวยน่ะเวลาเราโดนของพวกนี้ไปเงินทองก็จะไม่เข้าธุรกิจก็จะย่อยยับพังไปอีกมันไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะต้องทนกับเศรษฐกิจแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนพวกนี้มันไม่รู้มันเห็นแค่ว่าเฮ้ยมีตังค์มันจะทำให้เราสบายได้มันก็จะเข้ามาฉกฉวยผลประโยชน์ตรงนั้นน่ะเอาไปโดยที่มันไม่รู้หรอกเราจะพังเราจะพินาศมันไม่สนใจเราขอให้มันได้ตามใจมันอย่างเดียวก็พอมันคิดอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นออร่าเตือนให้คุณฟังนะคะเพราะว่ามันบอกว่ามันต้องการมากเพราะว่าฉันอยากได้ฉันจะเอาอ่ะคือหน้าด้านนั่นเองจะเอาให้ได้อ่ะแต่คุณก็อย่ายอมนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าคุณรู้ก่อนแล้วถ้าคุณยอมเนี่ยคุณจะเสียดายเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่มันฉกสามีไปได้แต่มันจะทำให้ธุรกิจเราพังไปด้วยล้มละลายไปด้วยไงคะเพราะฉะนั้นออร่ามาเตือนนะคะมาเตือนให้คุณได้รู้เลยว่าเนี่ยกำลังจะมีมือที่สามเข้ามาแย่งพร้อมกับคุณไสยอาจจะมีน้ำมันพรายอาจจะมีอีเป๋อเขาเรียกอีเป๋อนะคะอันนี้จะมีคนพกพวกนี้ติดตัวไว้เพื่อที่จะทำให้คนรักคนหลงนะคะเราก็จะเอามาเตือนอยู่ในคลิปเราถึงได้โดนแบบให้ให้หยุดทำไงคะเราถึงได้โดนบอกว่าคุณหยุดทำไปเหอะคุณไม่ต้องมาทำแล้วคุณอ่านดวงคนอย่างนี้ได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันเป็นทางรอดของเมียหลวงกับสามีอย่างเงี้ยมันก็จะให้เราเนี่ยหยุดทำซะเพราะว่าถ้าทำแล้วพวกนี้จะไม่มีที่กินไงฮะเพราะตัวเองทำมาหารับประทานไม่เป็นจะต้องเจาะจะต้องฉกจะต้องแย่งจะต้องเอาของที่เขามีอยู่แล้วไม่ต้องเหนื่อยใช่ไหมฮะคนพวกนี้ไม่อยากเหนื่อยแล้วอยากจะได้สิ่งที่มันอัพฐานตัวเองขึ้นไปเลยอ่ะเอออยากอย่างเงี้ยไม่ต้องรู้หรอกว่าความเหนื่อยยากมันเป็นเช่นไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราเตือนนะคะคุณเขาจะต้องเอาให้ได้แต่ถามว่าเอาสำเร็จไหมทำสำเร็จไหมหรือว่าทำคุณไสยสำเร็จไหมหรือไม่อย่างเงี้ยนะคะก็วันนี้คุณได้เจอกับออร่านะออร่าเชื่อว่าคุณได้ดูคลิปของออร่าทาโร่และเป็นคุณอย่างเงี้ยคุณเป็นคนมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นเตือนไว้แล้วคุณก็ไปป้องกันพากันไปทำบุญทำทานไปสะเดาะเคราะห์ไปอาบน้ำมนต์หาของป้องกันอะไรที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกชอบเห็นผิดปกติเอ้ยอยากลองผู้ชายนะก็อยากลองของใหม่ๆก็พยายามยั้งใจไว้หน่อยในช่วงนี้ไปจนถึงเมษาก็บอกนิดนึงว่าให้ใช้ของเดิมๆไปก่อนเพราะว่ามีเกณฑ์ที่ว่ามือที่สามเนี่ยจะเล่นคุณไสยใส่นะคะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันขึ้นมาเตือนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจะมีเรื่องมีอะไรมีปัญหาอะไรเงี้ยก็บอกสามีนิดนึงว่าเฮ้ยตอนนี้หยุดก่อนนะไปก็ไปหลังๆโน่นอะไรเงี้ยเขาจะทำให้ถึงขนาดว่าต้องวิ่งตามเขาเลยนะคะอันนี้เราต้องบอกนิดนึงว่าจะเอาแบบปักเลยอะค่ะแบบว่าไปไหนไม่รอดเลยอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะคะทำอะไรก็แล้วแต่ให้รอบคอบไว้ยิ่งเรารวยแล้วเงินทองมากมายมหาศาลแล้วเงี้ยทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยมารก็จะเข้ามาทดสอบเราเช่นกันที่ออร่าบอกนะคะบุญกุศลทำไว้นะคะแล้วก็หาสิ่งที่ป้องกันตัวไปถามครูบาอาจารย์ออร่าไม่ทราบหรอกออร่ารู้ว่ามันมีน้ำมันพายพวกอีเป๋อพวกเนี้ยออร่าทราบว่ามันมีแต่ว่าออร่าไม่ทราบหรอกนะคะว่ามันป้องกันยังไงแบบไหนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเห็นคนที่แบบ ก็รักและก็ชอบและอะไรอย่างเงี้ยนั้นลองไปถามเกจิอาจารย์ต่างๆนะคะว่าเขาทำยังไงบ้างแต่ว่าสำหรับออโรราถ้าออร่าจะแนะนำออร่าแนะนำที่จิตใจเมื่อไหร่ที่จิตใจคุณเป็นพุทธคุณฟังคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเอาน้อมนำเอามาใช้ในชีวิตเราอ่ะเราจะป้องกันของพวกนี้ได้เพราะว่ามันผิดปกติเราจะเอ๊ะคือคนเนี่ยมันต้องฝึกมาระดับหนึ่งแล้วไงคะมันถึงจะเอ๊ะได้แต่คนที่เพิ่งจะเริ่มทำบุญทำทานเนี่ยมันจะมีมารมาทดสอบเนี่ยมันจะไม่เอ๊ะไงคะมันจะไปเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นออร่าก็อยากให้คุณเนี่ยไปหาเกจิอาจารย์ต่างๆเนี่ยคุมไว้ดูไว้แล้วก็ผิดปกติก็หาน้ำมนต์เนี่ยมาลาดไว้มาพรมน้ำมนต์ให้หมดทุกสถานที่ที่เป็นของเราเลยก็แล้วกันยิ่งดีใหญ่เพราะว่าของพวกนี้นะคะเวลาโดนน้ำมนต์หรือโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมันจะมันจะย่อยสลายแล้วทำบ่อยๆหน่อยทำบ่อยๆหน่อยอย่าทำครั้งเดียวแล้วโอมหลุดไม่ใช่นะคะเพราะของพวกนี้มันเวลามันปักมันทำเนี่ยมันไม่ได้ทำครั้งเดียวแล้วบางทีมันทำมาเนี่ยมันทำมาแรงพอมันทำมาแรงเนี่ยการที่เราจะ คาถาของแต่ละเราไม่ได้ดูถูกเกจิอาจารย์หลายๆท่านนะแต่เราเอาความมั่นใจไว้ก่อนทำสักสามหรือเจ็ดครั้งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะนะคะมันถึงจะทำให้เราสบายใจขึ้นมาได้คือคุณไสยหรือมนต์ดำต่างๆเนี่ยมันแพ้พุทธคุณนะคะเราบอกไว้ก่อนแต่ว่าคนคนนั้นจะต้องมีจิตใจที่มั่นคงกับพุทธคุณด้วยนะคะถ้าเรายังเพิ่งฝึกเนี่ยเราจะโดนทดสอบเยอะมากก็หาครูบาอาจารย์เนี่ยมาช่วยเรามาชี้แนะเราแล้วถ้าเรามีจิตใจที่แบบว่าหมกมุ่นไปทางกามนะคะสามีเราหมกมุ่นไปทางนั้นเราก็ต้องเตือนสามีว่าเฮ้ยเราป้องกันอย่างนี้หรือยังเราทำอย่างนี้แล้วถ้ามันโดนมาอย่างเงี้ยธุรกิจเราพังนะแล้วเราจะทำยังไงตอนนี้เว้นก่อนได้ไหมหรือถ้าเว้นไม่ได้เราต้องป้องกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไหมหนึ่งสองสามคุณก็ไปจัดเอาเพราะคุณเป็นคนฉลาดแล้วมีสติดีอ่ะคุณเป็นคนดีนะเนี่ยคุณเป็นคนดีแล้วมุมานะทำงานเพื่อเงินจริงๆแล้วความหวังของคุณก็คือลูกสาวและที่สำคัญเนี่ยคุณเป็นคนดังเราต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนดังและสิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อไปเนี่ยมันจะดังขึ้นไปอีกเป็นสิ่งที่คนไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะแล้วแล้วทำตามอ่ะทำให้คุณไม่อยากจะเชื่อว่ามันเฮ้ยทำอย่างนี้แล้วมันดังอะไรอย่างเงี้ยคุณลองไปทำดูนะคะเราไม่ทราบแล้วแต่คุณคิดได้แล้วคุณคิดได้ ออร่าก็ดูให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าทางแก้แล้วก็วิธีการเป็นเช่นไรบ้างคุณลองไป adapt ใช้กับชีวิตตัวคุณเองให้มันมันได้กับในครอบครัวนั้นๆนะนะออร่าไม่ทราบนะคะว่าออร่าอ่านดวงใครแต่ว่าถ้ามันมีประโยชน์ต่อคุณคุณรับไปพิจารณานะคะแต่ถ้าคำคำไหนในคลิปนี้ไม่สุภาพออร่ากราบขออภัยไว้ณที่นี้ทุกๆท่านนะนะคะไม่มีเจตนาทำให้ใครฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจไม่มีเจตนาทำให้บ้านช่องหรือครอบครัวนั้นแตกแยกแต่ให้ป้องกันและรักษาสถาบันครอบครัวไว้ให้อยู่เป็นหนึ่งนะคะเพื่อ ลูกของคุณนั่นแหละค่ะ เขาก็จะได้มีสถาบันครอบครัวเงี้ยต่อไปวันหนึ่งข้างหน้า เขาก็จะได้มีสถาบันครอบครัว มันจะยืนยาวต่อไปที่เรียกว่าปู่ย่าตาทวดเนี่ยฮะ เราจะมีอย่างเงี้ยตลอดไปและตลอดกาลนะคะ เพราะฉะนั้นเราฝากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการดูคลิปนี้ด้วย แล้วฟังคลิปนี้ด้วย แยกแยะนะคะ ถ้าเราไม่ใช่เราไม่ต้องวีนนะคะ ถ้าเราใช่เราไปแก้ไข ถ้าเราเออให้มันตรงเป๊ะเลยอะแต่ว่าเฮ้ยอันนี้มันมาแย่งเราอย่างเงี้ย คุณก็เอาไปใช้อะไรก็แล้วแต่เราพูดถึงภรรยาหลวงนะคะ เราไม่ได้พูดถึงภรรยาน้อยนะคะ เพราะว่าออร่าไม่ไม่แนะนำนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ออร่าไม่แนะนำให้คุณมีภรรยาน้อย ถ้าคุณจะมีคุณต้องไปตกลงกันเอาเอง เพราะว่าการที่มีภรรยาน้อยเนี่ยเรากล่าวไว้หลายคลิปเลยคุณไปหาดูเอาเองแล้วกัน ว่าความวิบัติใดมันเกิดขึ้นกับเราบ้าง แล้วถ้าคุณรับกับความวิบัตินั้นได้ คุณตกลงกันได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามีเนี่ยเราจะวิบัติแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วคุณตกลงกันได้ คุณก็ไปตกลงเถอะค่ะ ออร่าไม่ได้เกี่ยวด้วยนะคะ แต่ออร่ามาเนี่ยเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวให้มันแน่นแฟ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องเม้นด่าออโรรานะคะ เพราะว่าคนที่เม้นด่าออร่าเนี่ยแสดงว่าคุณไม่ต้องการให้ครอบครัวเนี้ยมันมั่นคงใช่ไหมคะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ใช่คนที่ออร่ากล่าวถึง ไม่จำเป็นเราไม่ต้องมาทะเลาะกัน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ออร่ากล่าวถึง คุณก็ไปจัดการแก้ไขนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในมือคุณทั้งหมดเลยนะคะ ออร่าก็จบคำ วิเคราะห์ไพ่เพียงแต่เท่านี้นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กับ Aura Tarot ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ